สวัสดีจ้า พ่อทูล Family Farm ไก่จ้า เมื่อเช้านี้ก็พามาเมืองย่างนกแล้วจ้าได้นกหน่อยมาย่าง ยายจันแล้วได้มา สวัสดีจ้า
อ่ะ
<laughs> ยายแล้วดาวคอดาวไว้อันนี้ตา ตากับยาย
หนาวหลาย
เมืองกองไฟ อุ้ย
ไปโรงเรียนบ่มื้อ
ไปครับมัน
เอ้ยหนาวจัง
ไปสุดจังซี่ล่ะ
โอ๊ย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 
ไปแซ่บบ่พี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดหยังกินนี่ยายสิเฮ็ดหยัง
มันดัง นะครับเอา
สิลาบเอา เพิ่นน่ะ
ย่างแล้วก็ลาบ
ตำใส่บะม่วงจ้า
อ๋อ
ตำใส่บะม่วงมันมันมันหลายแมวมันหลายนี่
หนามันสิแซ่บ
มันหลายแล้วว่าอันไฟจะลุก
เมื่อวานยายบ่ได้ซอยบักม่วงบ่
ต้อยไว้ยักบ่หลายอย่างเลยอันนี้
อืมมื้อนี้
ไว้บ่หลายดอกอืม
นี่ก็เฮ็ดใหม่
อืม
มันพ่อสวยปานใด
โอ้ดังแล้วเหรอไฟเอ้ย
มันมันเนาะ
ไฟลุกแน่ คุณ
น่ะ เนี่ยเลี้ยงอุ้ยหุ้ยน้ำมันย่อยปกๆถ้ามันได้หนูคือสิคักเนาะ
เออค่ะ
ถ้าไปทางจังหวัดอื่นเห็นเขาเจ้าขายอำทางไปแต่ซื้ออัน อันซื้อมาอันเฮ็ดกินอยู่แต่ว่าอยู่บ้านเฮาบ่มีคนขายว่ะ
เออ
อันมีก็สิซื้อมาอยู่ ซื้อมาอ่อน ออมสู่พี่น้องกินอยู่
มันว่ามีน้ำตลาดนัดกับบ่มี
มันบ่มีแหมทางนี้ก็บ่ค่อยเห็นคนได้นะ
ตลาดนัดกับว่ามีเลยเนาะ
แม่น
อ้าวข้าแต่ไฟกันหมดที่รถจมเลย
<laughs>
มุมมิมมุมมิมกันเยอะนะ
เดี๋ยวนี้เลี้ยวมาแล้วเด้
โอ้บ่ได้เบิ่งพาเมืองตอนเพิ่นเฮ็ดดอกเด้อพี่น้อง ไปต่ออยู่หน้าเนาะ
ไป
อ่าหน้า ลงหน้าครับอันนี้ทางลงสวน พี่น้องเบิ่งเด้อ มันก็ทางขึ้นไปวัด ทางลงไปหน้า ป่าบักขามหวานจ้ะ บ้านพ่อลุงอยู่ในสวน ฟืนเด้นี่พี่น้องไก่ไปแก่มาอั่น กล่องนี่นี่สี่รถซาเล้ง ใส่ซาเล้งมาไม่ยุค่ะไม่อย่างพาราอันนี้ผู้นี่อันประมาณหกหกรถฟันเบิดแล้วไปดังเบิดแล้ว อาจ้าสวน อาจจะมาต่อหลังจากเมืองย่ายจันล่อน อย่างนกไว้ถลาบแล้วพี่น้องเมืองเบียบไอ้บักแตงโมไอ้ที่ว่าปลูกตอนนั้น ใหญ่ขึ้นแล้วเด้นี่จ้ะ พาเมืองพัฒนาการของมัน ใหญ่ขึ้นแล้วมาเดือนนี้พุ่นนะ ใหญ่ขึ้นหลายเติบแล้ว เริ่มจะออกอันนี้แล้วใหญ่เติบแล้วล่ะ ตะกี้เป็นเบี้ยน้อยๆเนาะ อยู่น้ำหดเอาซุมือ อันนี้เอาเขี้ยยาวกว่าหมู่ล่ะปลูกพร้อมกัน มึงบักฟักทอง ฟักทอง ฟักทอง แม่ปลูกประมาณสามคู่บักอือ ฟักทอง อีสานก็เอิ้นบักอือนี่แหละจ้าบักอือ ว่าทันได้มีปุ๋ยอยู่พี่น้อง ข้าห่อบักม่วงไก่บ้านสิไปเอาฝุ่น ก็บ่ทันได้ได้ไปเอาอยู่ มื้อห่อบักม่วงไล่ให้มันแล้วสิไปเอา แกบมาให้แม่ ส่วนกิบไปให้แกบ บักม่วง ซุมนี้ แต่อันนี้มาลงมันแหม เนี่ยมันมาขี่ไว้ บ่งอีหยังบุเนาะ อีกาก็มาตอดบักโม่ได้จ้ะ ผมว่านเนี่ย อีกามาตอดบักโม่ แตงโมหน่วยนี้ที่บอกเลขว่าเนี่ย เอานี่ก็มาพามาเมืองอัน พัฒนาการของผัก เริ่มออกดอกออกมาก มันออกดอกงามๆสีม่วงๆปะเคียอีกหน่อย แม่ไปกินเมื่อวานจ้ะ มึงเลย เอามา ฮะ ออกมากแล้วเห็นปะ บักเขียงามๆ มะเขือสวยๆ เอาออกให้น้องแน่ เช็ดให้น้องแน่เรียกผ้าแพร่อีสายผ้าแพร่อีหนารถมีบ่ เช็ดให้เหนียวแน่ ให้อ้ายเช็ดให้แล้วล่ะ หดผัก ก็หดไปสัก กินไฟแล้วก็ลงมา เบี้ยบักเขียเขี้ย จุ่มบักใหญ่นึง สามจุ่มสี่จุ่ม จากคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้กันเด้อขอบคุณหลายๆที่เขามารับชม พ่อทูล Family Farm ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ได้จ้าขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า ซื้อนมมาให้หมาหน่อยกินจ้า สามโต เอามาเลี้ยง นมเลตาซอย กินนม กิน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 แล้วเร็วกระตุ้น แม่เพิ่น ชื่อเนี่ยไว้เพิ่นหลับมื้อเช้าเลยจ้ะ นักโจ โจเจ็บ โจเซฟเอ้ยโจเซฟ โจเจ็บ
เอ็นมิดเฮามาละ เบิ่งที่โตสิบ่
แม่ต้องเทคหนังอ่ะ
มีโตมันอะไรถึงปักลาบ
เทคหนังอ่ะ
แบบ
เลยอ่ะ
เจียวห่อน
อันนี้ว่ะ ลงพูดแต่
เจียวห่อน
เป็นหวัดพี่น้องโทษด้วยจ้ะ
เจียวห่อนพร้อม
อันนี้ว่าแต่
แม่เดียว เอิ้นพี่ดอกมาเฮ็ดลาบเด้อ เอิ้นพี่น้องครับมาเฮ็ดลาบเด้อ กินลาบนำกันเด้อครับ มาดู
ไม่นี่พอขึ้นเมียเฮียนเบิดเตมือเกียร์มีด เอเด้มีดอีโตนี่เอาไปล้างฟัก
อืมกังฟูกะ
เดี๋ยวนี้เอิ้นพี่น้องมากินลาบเนี่ยแล้ว
บัว
อย่าไปจับมันนะ
เอิ้นก่อน
เด้อครับมากินลาบเนี่ยน้ำแดดเนี่ยเด้อครับ
เอิ้นแม่
อืม
เอิ้นแม่
อืม
ด
เอิ้นก่อนี
แต่น่ะ
พี่น้องครับไม่กินลาบเด้อ เอิ้นก่อนเอิ้นเอิ้น
มาเด้อครับมากินลาบน้ำเหนียวเด้อครับอยู่สวนบักม่วงครับ
เอิ้น
เออกะ
พ่อแม่พี่น้องครับ
อันนี้บัวกะ
เอิ้นก่อนเอิ้นก่อน
มีนางมากมีตาเก็บบักแก้
กินข้าวก็บอกฮุงเด้อ
มากินข้าวกับก้อยเนี่ย ว่าไหม
กินข้าวกับก้อยกับแดเนียวนะครับ
ว่าไหม ว่าแม่ว่าแม่ได้เร็วบ่ให้ไปโรงเรียนนั่นเด้ เอิ้นพี่น้องเร็ว
น้องตัวเจ็ดนะนี่
อืมน้องจะเจ็บ
เรียกออกตัวได้
แมวหนาว
ออกตัวได้ออกตัวแม่ซื้อคุณแม่
แมวกับหมาดังไฟให้ฟิง มีลูกด้วยนี่จ้ะ ตัวนี้ก็มีลูก ตัวนี้ก็มีลูกมีลูกเบิด ตอนเลือดตน เอ้ยกินจนท้องแบนเลย เอิ้นพี่น้องมากินข้าวกับลาบกัน
น้องตกลางเด้อน้องตกลางเด้อ น้องตัวตกลางเด้อ
น้องโจนั่งทั้งเตียง
ให้แม่ติดฟักบัดนั้น
น้องจอนี่
เดี๋ยวค่อยหั่นเคียงมันใส่เด้อบัดเด้อ หั่นเคียงมันใส่ แล้วแม่ไก่เป็นผู้หั่นเคียงใส่ได้
ให้ทุ่นหนาว
ไปทุ่นเป็นผู้ฝีมือ
โอ้ยหนาวพี่น้องว้ายขี้มูกไหม
เป็นแม่ลูกเจ้าแม่
เฮ้ยง่าทางกว่านี้เว้ย
เป็นลูกเจ้าแม่พ่อใหญ่
เฮ้ยหนาวไร หนาวไรพวกงานเลยจีเย่
เอาเจ้ามีดใหญ่มีบาดเบิดบอกพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เจ้ามีดไปใส่เบิด
อือ อืออือ
เอามาตอบเลยวะ
อือ
เจ้ามีดไม่บาดเบิดบอกมีโตมีบาง
นี่บาดอะไร
ใส่กัน
นู่นแหละก็มีที่มีบางต้น
แม่บางมัน
บอกแล้วนะผมไม่เที่ยว นี่มันจะไม่ยังของหลวงอยู่ตัว
เออเนี่ยสิงโตเนี่ยสิงโต ใครวะ อาหารสิงโตเขาเรียก <laughs> มาเด้อมากินอาหารสิงโตน้องกันพี่น้อง เฮ็ดกิน เครื่องโล
เฮ้ย
บ่เบิดเฮียนเนี่ยบนเฮียอยู่ข้างเคียง
เดี๋ยว อาหารยามเช้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ หนาว มื้อนี้ได้กินก้อย
น้ำจิ้ม
มื้อนี้กินก้อยเนี่ย
น้ำจิ้ม
หนาว
จิ้ม
ก้อยชิ้นเขาเอิ้น
ปรุงแล้ว
ไม่ทุ่นตำมันบ่เนี่ยแล้วกินได้ประเทศนี้ติ
เฮ็ดแล้วแล้วกินแล้วจ้ะ
บักอือ
พริกเลย
อือนี่นั่น
แซ่บ
มันจะมาหันทิ้งตัว
เจ้าขาออกขาออก
มันนี่ถือเลยไม่กินได้หรอ
ขาออกอ่ะ ของหวานลูกละ พี่บัง
ต้องปานนี่ไง
คุยครับใหญ่ๆเลยพญาทุน
ไปทุ่นกินลองบังด้วยแซ่บบ่
โอ้สุดยอดสุดยอด
นั่นนะ
เราไม่เอาเป็ดบ่
เอ้ย
ว่าไป
อันนี้ให้แน่
เล็ก
อืม
นั่นหอน
เดี๋ยวกินอะไรให้แน่
ยังก็ลูก
อันนี้ให้แน่
ยัง
เอานี่ออกแค่ยังใส่ไว้มันหนาว
แม่ปิ้งด้วยแม่ เรียกขาไปเด้อลูกเด้อ
เอานี่ออกแค่นั้นนะ
เอ้ยอันนี้ให้แน่
อืม
อืม
หนาว
ออกอะไรเอาผักอะไรมาบ้านรวมกันกัน
บอกแล้ว ผักสะเดาน่ะสะเดาหวานนะสะเดามันพี่น้อง
เรา
ถ้าสะเดาธรรมศาสตร์มันสีออกสีแดงๆแน่นี่เห็นบ่มันสีขาวๆ
อืม อืม อืมอืมอืม
หมา
ไม่ปรุง
อันน่ะปะ
เนี่ยคงมาใจมันแบบนี้
พุ่นเหนียวป้าปลาหดผักอยู่กับยายมาเหรอ
ปรุง ปรุง
โอ้
ตีมันจังออกไป
อืมอืม
<laughs> มันจังย่าน กินแล้วเด้กินนมแล้วเด้
อืม
ปรุงไม่ได้บ่ ปรุง
กงไก่เนาะ
อืม
บอกให้ปะ
เบาซื่อๆ
เจ้าเหรอ
<laughs>
บ่เลี้ยว บ่เลี้ยว
เดี๋ยวมันก็นั่งเมืองแล้วมันสึก
อู้แต่แซ่บนะ เจ้ามากินแล้ว
สะเดา
น่ามันแซ่บกิน
ผักจากสวนจ้ะกะหล่ำไม่ได้ซื้อ เมื่อไหร่ โอ้ตาแซ่บ
อืม
บอกเขาเลยนะน้องที่
คลิปนี้ก็ฝากไว้ทำนี้กันเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ Pa Tool Family Farm เด้อจ้าสวัสดีค่ะ